การปรากฏตัวของวิญญาณในย่านหูย็อง The Haunting at Huyang District ย่านหูย็องในกรุงโซล เป็นย่านที่มีอาคารเก่าแก่หลายหลัง ที่มีประวัติยาวนานหลายสิบปี แม้ว่าจะเป็นแหล่งชุมชนที่เต็มไปด้วยการค้าและกิจกรรมต่างๆ แต่มันกลับกลายเป็นที่รู้จักกันในหมู่ชาวบ้านว่า เป็นพื้นที่ที่มีการปรากฏตัวของวิญญาณในหลายเหตุการณ์ที่น่าหวาดกลัว เรื่องราวของการปรากฏตัวของวิญญาณในย่านนี้ กลายเป็นหนึ่งในเรื่องที่มีชื่อเสียงในเกาหลี และเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางในหมู่คนท้องถิ่น เรื่องราวนี้เริ่มต้นเมื่อครอบครัวหนึ่งย้ายเข้ามาในอพาร์ตเมนต์เก่าในย่านหูย็อง เมื่อพวกเขาเพิ่งย้ายเข้ามาไม่นาน พวกเขาก็เริ่มสังเกตเห็นเหตุการณ์ประหลาดที่เกิดขึ้นในตอนกลางคืน ซึ่งเริ่มต้นจากเสียงประหลาดที่มาจากภายในอพาร์ตเมนต์ เสียงเหมือนเสียงฝีเท้าหรือเสียงคล้ายการเคลื่อนไหวที่ไม่มีที่มาที่ไป ในคืนหนึ่ง ขณะที่ครอบครัวกำลังนั่งทานอาหารอยู่ในห้องนั่งเล่น พวกเขาก็ได้ยินเสียงการเคาะประตูอย่างแรงจากด้านนอก แม้ว่าในตอนนั้นจะไม่มีใครอยู่ที่ประตูเลย ทั้งพวกเขาพยายามที่จะเปิดประตูและหาต้นตอของเสียง แต่กลับไม่พบอะไรเลย ในคืนถัดมา สมาชิกในครอบครัวอีกคนหนึ่งได้เดินไปในห้องนอนเพื่อตามหาของที่ตกอยู่ พวกเขาบอกว่าเห็นเงาของบางสิ่งบางอย่างที่เคลื่อนไหวอยู่ในห้อง ซึ่งทำให้รู้สึกหนาวเหน็บและหวาดกลัว ผู้ที่เห็นเงากล่าวว่ามันเป็นเงาของหญิงสาวที่ดูเหมือนจะสวมชุดเดรสเก่า และยืนอยู่ที่มุมหนึ่งของห้องซึ่งหายไปในอากาศโดยไม่ทิ้งร่องรอยใดๆ ครอบครัวพยายามหาคำอธิบายสำหรับเหตุการณ์เหล่านี้ พวกเขาคิดว่าอาจจะเป็นการสะท้อนแสงจากภายนอก หรือเสียงที่มาจากอาคารข้างเคียง แต่เมื่อเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นซ้ำๆ และไม่สามารถหาคำอธิบายที่สมเหตุสมผลได้ พวกเขาจึงเริ่มหาข้อมูลเกี่ยวกับอพาร์ตเมนต์นี้ ตามรายงานจากคนท้องถิ่นพบว่า อพาร์ตเมนต์นี้ตั้งอยู่บนที่ดิน ที่เคยเป็นสถานที่ทำงานในยุคก่อนสงครามเกาหลี ซึ่งในช่วงนั้นมีเหตุการณ์ความรุนแรงหลายครั้ง และมีผู้เสียชีวิตในสถานที่นี้ก่อนที่จะมีการก่อสร้างอาคาร พวกเขาจึงเชื่อว่าเหตุการณ์เหล่านี้ อาจจะเกี่ยวข้องกับวิญญาณของผู้ที่เสียชีวิตในสถานที่นั้น หนึ่งในเหตุการณ์ที่ทำให้ครอบครัวรู้สึกกลัวมากขึ้นคือ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในห้องน้ำหลายคืนติดต่อกัน สมาชิกในครอบครัวเริ่มสังเกตเห็นว่า ในห้องน้ำมีน้ำหยดจากก๊อกน้ำ แม้จะไม่ได้เปิดทิ้งไว้หรือไม่ได้ใช้งาน ผู้ที่เข้าไปในห้องน้ำมักจะรู้สึกถึงความเย็นที่แปลกประหลาด และบางครั้งก็มีเสียงน้ำหยดดังขึ้นอย่างชัดเจน แม้กระทั่งในวันที่อากาศร้อนจัด ในคืนหนึ่ง ขณะที่สมาชิกในครอบครัวกำลังจะปิดประตูห้องน้ำหลังจากใช้เสร็จ พวกเขาเห็นเงาของคนยืนอยู่ในกระจก ซึ่งเงานั้นไม่เหมือนกับเงาของคนในครอบครัว ทำให้เขาตกใจและรีบออกจากห้องน้ำทันที บางคนเชื่อว่าเงาที่เห็นนั้นเป็นวิญญาณของหญิงสาวที่เสียชีวิตในพื้นที่นี้ หลังจากเหตุการณ์ในห้องน้ำสมาชิกในครอบครัวต่างก็รู้สึกวิตกกังวล และเริ่มพยายามหาทางออกจากอพาร์ตเมนต์ พวกเขาเริ่มมองหาบ้านใหม่ แต่ก่อนที่จะย้ายออกไป พวกเขาได้เห็นการปรากฏตัวอีกครั้งในห้องนั่งเล่น ในคืนหนึ่งขณะที่ครอบครัวกำลังนั่งดูโทรทัศน์ พวกเขาสังเกตเห็นเงาหญิงสาวคนเดิมยืนอยู่ที่มุมห้องข้างๆโต๊ะกาแฟ โดยที่เงานั้นเคลื่อนไหวอย่างช้าๆ และหายไปทันทีที่ทุกคนหันไปมอง เงานั้นดูเหมือนจะสวมชุดเดรสเก่าๆ และมีท่าทางเหมือนรอคอยอะไรบางอย่าง เรื่องราวการปรากฏตัวของวิญญาณในย่านหูย็อง ได้รับการพูดถึงอย่างกว้างขวางในหมู่คนท้องถิ่น มีทั้งผู้ที่เชื่อและไม่เชื่อในเรื่องเหล่านี้ แต่สิ่งที่ทำให้คนในพื้นที่เริ่มให้ความสนใจคือ การที่เหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง และไม่มีคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์ที่สามารถอธิบายได้ คนในย่านหูย็องกล่าวว่า บางครั้งในตอนกลางคืนพวกเขาจะได้ยินเสียงการเดินเหยียบพื้นจากภายในอาคาร หรือแม้กระทั่งเสียงกระทบของกระจกที่ไม่มีใครอยู่ในห้องนั้น ความรู้สึกกลัวและหวาดระแวงได้ฝังรากลึกในหมู่คนในพื้นที่ บางครอบครัวที่ประสบกับเหตุการณ์เหล่านี้ เริ่มหาทางขจัดวิญญาณที่พวกเขาเชื่อว่าอยู่ในพื้นที่ ด้วยการเชิญนักบวช หรือผู้มีความรู้ในการไล่ผีเข้ามาในอพาร์ตเมนต์ และทำพิธีทางศาสนา เพื่อสงบวิญญาณที่ค้างคาอยู่ แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็ยังคงไม่หยุดยั้ง แม้ว่าจะมีการพยายามขจัดสิ่งเหล่านี้แล้ว สรุป ย่านหูย็องในกรุงโซลกลายเป็นพื้นที่ที่ถูกพูดถึง ในฐานะสถานที่หลอนและมีวิญญาณที่ปรากฏตัวอยู่บ่อยครั้ง เรื่องราวของการเห็นเงาของหญิงสาวในห้องนั่งเล่นและห้องน้ำทำให้พื้นที่นี้กลายเป็นหนึ่งในสถานที่ที่มีชื่อเสียงในหมู่ชาวเกาหลีใต้ เรื่องราวเหล่านี้ยังคงเป็นปริศนา และไม่สามารถพิสูจน์ได้ทางวิทยาศาสตร์ แต่ก็ยังคงเป็นสิ่งที่หลายคนเชื่อ และไม่สามารถละเลยได้